สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับNinalikheเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยเนาะ
Konstantin, der Gefangene ist wach und kann jetzt befragt werden.
คอนสแตนติน คนที่เราจับมาตื่นแล้วเราควรที่จะถามไหม กำลังไป คือจับโจนาไว้นะคะแล้วเราต้องไปช่วยเนาะ เราก็กระโดดขึ้นต้นไม้แล้วก็ไปต่อเลย อุ้ยเอาเฮ้ย บ้าเอ้ยล่วง เดี๋ยวก่อน อีกรอบนึง โอเค กระโดด ทำไมมันต้องมีไอ้น้ำแข็งนี่แล้วก็จะต้อง แบบปีนอะไรมากมายเยอะแยะไปหมด เอ้ย โหเกือบล่วงแน่ โอเค เราไปต่อ ที่ไหนเนี่ย ข้างล่างใช่ไหมที่เราต้องไป ขอเวลาไอ้นี่แป๊บนึงอยู่ไหนวะ โอเคต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมอ๋อนี่น้ำนี่นาโอเคข้ามไปเลย ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค อุ้ยเจออะไรอ่ะ นี่คงเป็นทางรถของพวกนั้น
Spuren.
ก็เป็นทางรถไอ้นี่ไปนะอุ้ยกว้างเสร็จได้อาหารเย็นวันนี้ละ เรียบร้อย แล้วพวกนั้นจะไปไหนพูดถึงถ้ารถมาบนหิมะได้สูงขนาดนี้ก็แสดงว่า ไม่ธรรมดา ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนะ ตรวจดูให้รอบ เรารอใครอะ โคลฟอาจจะตามหาคนที่เราจับมา หัวหน้าต้องการให้เราทุกคนเฝ้ายามให้ดีๆทำไมไม่ฆ่าเลยล่ะรออะไร บางทีมันอาจจะรู้อะไรมากกว่านี้เดี๋ยวคอนสแตนตินคงจะหาคำตอบได้ ไม่ต้องหาแล้วมั้ง จัดการ ขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคมีแค่2คนเองเหรอ เดี๋ยวขอสำรวจพื้นที่แป๊บหนึ่งว่ามีอะไรเนาะ คือช่วงนี้เราล่าฉายเดี่ยวตลอดนะคะแล้วก็ ต้องต่อสู้กับพวก อันนี้มันไม่แฟร์แล้วนะพูดถึงอะ วิเจอเห็ดวิกระต่ายมีกระต่ายด้วยอะ น่ารักอะ โอเค ไปไหนดีวะ เอ๊ะทางออกไหนเนี่ย โอเคใช่เอาไปไม่ได้อีกโอเค เดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมนิดนึงเนาะเดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวหันกลับมาแป๊บนึงเราว่า เก็บหญ้าแป๊บนึง โอเคถึงไหนอ่ะเฮ้ยพวกมันยังอยู่ เดี๋ยว ใจเย็นโอ้ย เยอะเลยนะพวกนั้นอยู่อ่ะวิกด X เกิดอะไรขึ้น รถบรรทุกมันเสีย ทางข้ามสะพานมันก็พังด้วย สถานที่นี้อะไรก็พังหมดนะ เราควรที่จะติดต่อกับเซ็นทรัลไหม ไม่จำเป็นน่ะเราควรเก็บทุกอย่างแล้วไปกัน ดีนะที่เราได้อย่างที่เราต้องการแล้ว พูดยากคอนสแตนตินสั่งแค่ว่าให้เราเตรียมพร้อม พวกเฝ้ายามนะที่คอนสแตนตินสั่งเนาะ ก็ไม่รอดสายตา ลาร่าของเราไปได้หรอกเดี๋ยวขอจัดการ เอาขนนกแล้วก็นายคนนี้แป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวอีกคนหนึ่งซ้าย เอาปะโถมองไม่เห็น เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่ามีกี่คนวะเนี่ย พูดยาก เคต้องปีนไปข้างหลังนะ อุ้ยเอาไอ้บ้าเอ้ยกระโดดเลย เอาเมื่อกี้มันไม่เห็นเหรอ ตอนที่เราล่วงลงมา ไอ้บ้าเอ้ยเฝ้ายังไงวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนี่แน่โอเคมีอีกไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนละไอ้นั่นอะที่อยู่ขวามือ เดี๋ยวอ๋อนู่นคนหนึ่งขอจัดการหน่อยนี่แน่ ยังไม่รู้เลยนะว่า พวกนี้โอ้เฝ้ายามยังไง โอเคต่อเลยนะ มีอีกป่ะเนี่ยอย่าบอกนะว่าแค่นี้แต่เมื่อกี้เห็นเยอะเลยมันอยู่ไหนวะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งเจอเดี๋ยวใจเย็น เห็นด้วยเหรอไม่น่าเห็นนะ โอเคไปไหนอ๋อเราต้องไปนู่น เฮ้ยมึงเราเจอศพ ไม่ต้องเจอละ ถึงเจอก็ทำอะไรไม่ได้นี่ เอ้าเหลืออีกคนเหรอขอยิงผ่านต้นไม้ได้ไหมลองดูดิโอ้โหทำไมไม่ให้เห็นวะ อ๋อนี่ไงไอ้บ้าเอ้ยอย่าเห็นดิโอ้โห เดี๋ยว โหนี่ แหละวิธีฆ่าที่เลือดเย็นที่สุด โอเคจัดการ เก็บธนู โอเคเราต้องไอ้นี่ให้หมดเลยนะคะแบบพวก ที่ทุ่นแรงได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น เพราะว่าเราต้องไปจัดการพวกนั้นอีกหลายคนนะคะ โอเคไปไหนต่อ กระต่ายอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนอุ้ยเอาเฮ้ยเต็ม โอเคเราสามารถที่จะเอาเพิ่มได้เนาะ จะกินกระต่ายซะหน่อย มันน่ารักดีอะ โอเคไปไหนเนี่ยเก็บให้หมดลอร่า จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะ เรื่องมากนะแค่จับคนไปอะนะ แล้วจริงๆแล้วมันก็ได้นั่นแล้วด้วย คอนสแตนตินได้วัตถุโบราณแล้วนะ พูดถึงก็ไม่น่าจะเอาไปถามอีก ไม่เข้าใจ โอเค ยิงธนูแล้วก็ปีนขึ้นไปโอ้โหเฮ้ยพวกมันอยู่นั่น ทำไงดีวะ โอเคขอจัดการ ไอ้นี่ก่อนเฮ้ยมันรู้ตัวด้วยแฮะเมื่อกี้ไม่เห็นจะรู้เลย ขอนี่ headshot หน่อย โอเคมีอีกไหมโอ้โหมานี่แน่ไอ้บ้าเอ้ยมันจะโยนระเบิดทำไมเนี่ย ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย ยังไม่หมดโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อย ยังอยู่นี่แน่นี่แน่ โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยเอ้ายังมีอีก มาเลยนี่แน่ยิงหมดแม็กเลย โอเคต่อ อะไรเนี่ย เคไปไหนทำไมดนตรีมันยังมีอยู่แสดงว่ามีพวก คอนสแตนตินอยู่แถวนี้ ยังไม่หมดใช่ปะ วีอ๋อรถนี่ไงที่มันบอกว่าพังแล้วข้ามสะพานไม่ได้นะเดี๋ยวปีนขึ้นไปดูก่อนว่ามีอะไร เคมีอีกไหมแต่ดนตรีมันยังไอ้นั่นอยู่เลยนะแสดงว่าพวกนั้นยังมีอีก โอ้ยมีวิทยุด้วยสื่อสารได้ไหม จริงน่าจะแบบฟังได้นะว่าพวกนั้นพูดอะไรกันแล้วอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ขึ้นดูดิมีอีกไหม อ๋อรถสองคันนี่ใช่ไหม เดี๋ยวขอจัดการ ระวังพวกมันอยู่ข้างรถหรือเปล่า โอเคเดี๋ยววิ่งไปดูใช่ทางนี้ไหมที่เราจะต้องมา ไม่ใช่นะเนี่ย อ๋อนี่ไงที่ว่ามันพูดว่ารถข้ามไปไม่ได้เนาะ ก็จะข้ามมาได้ยังไงก็ดูรถดิ อันนี้มันสำหรับรถขึ้นภูเขานะแล้วเอามาขึ้นทางหิมะนี่มันยังไงก็ไม่เหลือจริงปะ โอเค อุ้ยได้กระสุน เอาเฮ้ยยังอยู่ เดี๋ยว เอาเราเล่าเฟี้ยงวิทยุไปเลยมันเอาเฟี้ยงกลับมาอีกไอ้บ้าเอ้ยขอหลบแป๊บนึง โอเค จริงๆเลยนะ เครียดนะเนี่ยโอเคเก็บกระสุน เฮ้ยขึ้นอ๋อโอเคเอาเฮ้ยยังอยู่เดี๋ยว เอาหลบแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ อยู่ก็ไม่บอก โอเคมานี่เลยมาจัดการเรียบร้อย กว่าจะหมดมีอีกป่ะ เก็บขยะ อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อป้าย ป้ายเก่าแก่ของโซเวียตโอเคนะคะขอจบ part นี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ